สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครูอุ้มมุมสบายก็อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้108อาชีพนะครับโรงเรียนบ้านดอนไผ่นะครับ มื้อนี้นะครับครูอุ้มจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่า ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับจะมีหอยเชอรี่พันธุ์อะไรบ้างนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่ที่ครูอุ้มจับขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับได้ชมไปด้วยกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นไหม หอยเชอรี่นะครับพันธุ์แรกนะครับคือตัวนี้นะครับจะเป็นพันธุ์ธรรมชาติบ้านๆนะครับ พบได้ตามบ่อห้วยหนองคลองบึงบ้านเรานะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ส่วนพันธุ์ที่2นะครับคือพันธุ์นี้นะครับ จะเป็นพันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะครับหอยเชอรี่สีทองเนื้อเขาก็เป็นสีทองนะครับสวยงามครับ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ หอยเชอรี่สีทองเหมือนกันแต่เป็นเปลือกสนิมนะครับเปลือกของเขาจะ คล้ายสนิมนะครับแล้วก็หัวส่วนเนื้อของเขาเป็นสีทองเหมือนกันนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า พันธุ์โกโก้นะครับสีทองพันธุ์โกโก้นะครับ ซึ่งทั้ง3สายพันธุ์นี้นะครับก็มีอยู่ในศูนย์เรียนรู้108อาชีพโรงเรียนบ้านดอนไผ่ของเรานะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ มีด้วยกัน8บ่อนะครับถ้าใครอยากมาดูมาชมก็ เข้ามาดูมาชมได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ